สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นมาใส่เบ็ดครับผมนี่ครับผม เบ็ดประมาณ ห้าสิบกว่าหลังนะครับ นี่ครับผม เหยื่อบ่าวจิ้นใส่เหยื่อหวกนะครับ นี่นะครับไม้ใส่เบ็ด ลุยเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสีไทยเบิ่งว่า สิหมานคือเก่าหรือเปล่านะครับไปลุยลุยครับบ่าวจิ้นมายามเบ็ดแล้วนะครับ นี่มายามยามคืนนะครับ อ่า โอ้หลังแรกเป็นได้ได้ปลาข้อน้อยนะครับนี่ ติดปลาข้อน้อย เอ้ย ปลาข้อน้อยนะครับ <laughs> ตัวน้อยนิดเดียว อึ๊บ น้อยน้อยนะครับกำหัวบ่เห็นหางเลยนะครับ <laughs> ปลดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆนะครับ หลังนี้บ่ถือกนะครับ นี่บ่ถือก แต่หลังนี้รู้สึกว่าสิถือกแล้วนะครับ นี่ปลาอย่างน้อย นี่นะครับ ปลาอะไรเออ เดี๋ยว ถือกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้ไอช่อนนะครับ ไอช่อนไอช่อน นี่ครับผม ไอช่อนนะครับ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ อึ๊บ โอ้กินเลิกซะด้วย ปลดปลาก่อนนะครับมันกินเลิก ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในของ <laughs> ครับไปลุยกันต่อครับผม บ่าวจิ้นมายามเบ็ดแล้วนะครับยามมื้อเช้ายามคืนมายามอยู่นะครับ แต่ยามบ่แล้วนะครับเพราะว่าฝนมันสิตกนะครับก็เลยฟ้าวกลับนะครับ ฟ้าวยามฟ้าวกลับนะครับนี่ มายามยามมื้อเช้านะครับฝนกำลังตกลิ้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ไปลุยเลยครับผม ว่าสิถึกหรือเปล่าหลังแรกนะครับ เหงื่อขึ้นมาอยู่เทิงโคกจังซี่ หลังแรกเป็นไดน้อ โอ้ปลาคอครับผมปลาคอ ติดอยู่ครับติดอยู่ โอ้หลังแรกก็มาแล้วนะครับ หลังแรกก็มาแล้ว ไอช่อนครับไอช่อน นี่ครับผมไอช่อน <laughs> หลังแรกเลยนะครับ ไอไอช่อนไอช่อน ใส่ของใส่ของ มาทางพี่นะครับ เดี๋ยวมันสิโดดลงน้ำ นี่ ตัวกะ พอดีงามนะครับ เกือบรุดนะครับนิดเดียว เกือบรุดครับผม นี่นะครับ โอ้ยเกือบรุด เอาเอาเอาไปเสร็จแล้ว เบ็ดกับของมือ โอ้ยเกือบรุดนะครับ อึ๊บเอ้ย นี่ แต่เป็นสั้นละรุดเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ นิดเดียว ไปลุยครับผมได้แล้ว หลังแรกกับหมัน แหกหมันแล้วนะครับ ไป เมื่อคืนมายามในปลาคอตัวหนึ่งนะครับตัวเดียว อืมหลุดนะครับ หลุดหลุด เฮ้หลังนี้นะครับเอาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับผม อึ๊บ ถือบ่น้อยอย่าหลุดเด้อลูก เฮ้ยไอช่อนครับผม ไอช่อนอีกแล้วครับ อึ๊บ ของดีแท้ นี่นะครับไอช่อน นี่ โตซ้ำกันเลยนะครับนี่ เอ้ยได้สองตัวแล้ว ช่อนไอช่อนโอ้เกือบรุดคือกันครับผม นี่นะครับ ไอช่อนได้อีก ตัวหนึ่งแล้ว ครับผม ไปลุยต่อ สองตัวแล้ว หลังนี้ เอ้าไอช่อนอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ ช่อนอีกแล้วช่อนอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับกะ โอเคอยู่นะครับ อึ๊บ มานี่นะครับนี่ สามตัวแล้วสามตัวแล้ว นี่นะครับ <laughs> โอ้หลังนี้ถือปลาเข็งครับ <laughs> เข็งหน่อย ครับกี่ได้ปลาเข็งหน่อยนะครับปลาหมอหน่อย ลุยต่อ บ่ถือครับผม นี่ก็บ่ถือ ไปยามไปทางนี้ก่อนนะครับ บ่ถือครับผม ถือแล้วครับทางหน้าปลาหยังเนาะ นี่ปลาหยังนี่ถือบ่หลุด <laughs> หลุดนะครับ โอ้ ปลาหยัง ปลาเข็งหน่อยนะครับนี่ นี่ เนี่ยทางหน้าก็ถืออีกแล้วนะครับ คุณนะครับ แต่น่าจะเป็นปลาหน่อย โอ้ปลาเข็งด้วยกันครับโอ้ปลาเข็งหลาย ปลาหมอปลาหมอ ปิ้งกับตำบักหุ่งเนาะ นี่นะครับสองตัวแล้ว ปลดปลาก่อนนะครับ หลังนี่คือสีหมูบๆนะครับหลังนี่ เบิ่งนะครับ นี่ เออ อย่าหลุดเด้อเบิ่งนะครับปลาเขา ไอ้บอกปลาไหล เบิ่งนะครับ อย่าหลุดเด้อพี่น้อง โอ้ยันหลุดอยู่นะครับ โอ้หลุดครับผม อ่าเออหลุดครับ เสียดายนะครับ น่าสิตัวใหญ่อยู่ กี่หลังเมื่อกี้หลุดนะครับ เสียดายเสียดาย เบ็ดไก่สิเบิดแล้วนะครับเหลือเมื่อกี้หลัง หลุด โอ้อยู่ปลายเท้า บังลั่นไผมาใส่นะครับ สงสัยลืม ลืมบังลั่นไว้ สองหลังสุดท้ายแล้ว เบิดแล้วนะครับบ่ถือครับผม เบิดแล้ว มาเบิ่งปลานะครับ ที่ได้ เออ นี่นะครับปลาที่ได้ ก็พอได้กินอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นก็ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้บ่าวจิ้นในเด้อครับ ขอบคุณครับ